ขอเดชะ
กองผสม ตรงหน้า ลง พันธยา วุฒ
และจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมีพระราชดำรัสตอบ
คำอวยพร และ คำปฏิญาณ สัญญา ที่ทุกท่าน ได้กล่าวนั้น เป็นที่ประทับใจ มาก ขอขอบใจ และ ขอบใจทั้งหลาย ตลอดจนประชาชน ชาวไทยทุกคน ทุกคน ที่พรั่งพร้อมกัน มาด้วยความ ปรารถนาดี และไมตรีจิต ความปรารถนาดี และความ พร้อมเพรียงกัน ของทุกท่าน อย่างที่ได้ เห็น ในวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้า ปลื้มใจ มีกำลังใจมากมากขึ้น ด้วยความ เชื่อเสมอว่า ความเมตตา ปรารถนาดีของท่าน ต่อ กัน นี้เป็นปัจจัย อย่างสำคัญ ที่จะทำให้ ความพร้อมเพรียง ให้เกิดขึ้น มีขึ้น ทั้งในหมู่ คณะ และในชาติบ้านเมือง และถ้าคนไทย เรายังมี คุณธรรม อันนี้ ปราศจาก มีคุณธรรม ข้อนี้ประจำอยู่ในจิตใจ ก็จะมี ความ หวังได้ว่า บ้านเมืองไทย ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานการณ์ใดๆ ก็จะอยู่ รอด ปลอดภัย และดำรง มั่นคง ต่อไป ได้ตลอด รอดฝั่ง อย่างแน่นอน ขออำนาจ ให้ แห่ง คุณพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จง คุ้มครอง รักษาท่าน และชาติไทย ให้มีแต่ ความผาสุก ร่มเย็น ยั่งยืน ไป
ของผสม ตรงหน้า ร่วง วันยา พุทธ